โอเคนะครับ ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่ในเกมของ Dragonball Z DokkanBattle เจ้าเดิมเจ้าเก่านะครับ ก็วันเนี้ยน่าจะรู้กันว่าผมมาทำอะไรใช่ไหมอ่ะแน่นอนอยู่แล้วครับจะมาเปิดกาชาของบิลุสนะครับ หลังจากคลิปที่แล้วเนี่ยผมเปิดไปแล้วนะครับยี่สิบห้าเม็ดแล้วก็เพิ่งรู้ว่ามันได้แค่ห้าตัว แล้วก็แบบว่าบอกว่าจะไม่เปิดอีกใช่ไหม แต่ว่าพอดีเนี่ยผมไปเห็นมันว่าไอ้สาม step แรกของมันเนี่ยนะฮะมันเป็นอะไรที่คุ้มกว่ากาชาปกติของชาวบ้านนิดนึง เพราะว่าอ่ะ step แรกนะครับมันมีเขียนอยู่เดี๋ยวดูก่อนโอเคอันนี้ตรงนี้นะครับอ่ามันจะเป็นพิเศษสำหรับเซิร์ฟ global นะครับเป็น global exclusive หรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเซิร์ฟ Japan ไม่มีนะไอ้พวก step ของกาชาท่านบิวเนี่ยเพราะว่ามันเป็นกาชาบิวธรรมดาเนาะเป็นกาชา Dokkan Fest ธรรมดา แต่ว่าเนี่ยมันเป็น step นะครับสามรอบ step หนึ่งก็คือยี่สิบห้าเมตรที่ผมเปิดไปรอบที่แล้วคลิปที่แล้วห้าตัวนะครับ step สองก็สามสิบเมตรเจ็ดตัว step สามก็สี่สิบห้าเมตรสิบตัวนะครับแล้วมันจะการันตี feature การันตีนะครับเป็นตัวสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะเออแต่มันคือมันการันตี feature อ่ะดังนั้นเนี่ยคุณเปิดภายในหนึ่งร้อยเมตรเนี่ยคุณได้หน้าตู้แน่ๆหนึ่งตัว อันนี้คือไม่นับว่าอยู่ที่ดวงคุณด้วยนะว่าดวงคุณจะได้ตัวหน้าตู้หรือเปล่า เพราะว่าทางเกมเนี่ยเขาแจกให้เลยหนึ่งตัวก็คือตัว feature นะไม่ไม่มันไม่ได้แจกหรอกมันต้องเปิดก่อนเออนั่นแหละนะฮะก็คุ้มไหมร้อยเมตรนะครับได้หน้าตู้หนึ่งตัวนี้ก็คุ้มมากแล้วนะแต่ถ้าคุณโชคดีกว่านี้คือแบบคุณเปิดปกติแล้ว step หนึ่ง step สองได้หน้าตู้แล้วเนี่ยคือมันยังไงก็คุ้มอยู่แล้วนะครับแต่ว่าอันเนี้ยคือมันเป็นพิเศษหน่อยมันจะได้หน้าตู้เลยการันตีสี่สิบห้าเมตรนะครับซึ่งเป็นอะไรที่แบบ <sighs> นะมันมันช่างล่อตาล่อใจเหลือเกินคิดไปแล้วยังเจ็บใจไม่หายนะแต่ไม่รู้จะเปิดมันต้องเปิดแล้วแหละมาขนาดนี้แล้วนะ <laughs> นะครับแล้วก็รวมๆกันแล้วเนี่ยร้อยเมตรนะฮะสี่สิบสามสิบจะเป็นเจ็ดสิบห้าเมตรใช่ไหมอีกยี่สิบนะครับก็เป็นอ่าหนึ่งร้อยเมตรพอดีนะครับอ่าก็ถือว่าเป็นจำนวนที่ถ้าเทียบกับกาชาปกติก็คือเปิดสอง multi ใช่ไหมแต่นี้คือมันได้กี่ตัวได้หลายตัวนะเออได้มากกว่าเปิดธรรมดานะครับแล้วก็มันจะมีการันตีได้ด้วยนะฮะอันนี้คือดีกว่าเปิดธรรมดาอยู่แล้วแน่นอนอยู่แล้วแต่มันได้แค่สาม step แรกนะครับอันนี้ก็ถ้าใครจะเปิดก็เปิดแค่สาม step พอสามรอบพอนะครับอันนี้อ่าจริงๆผมก็บอกแค่ step เดียวนะแต่เพิ่งมาเห็นว่ามันการันตีหน้าตู้ด้วยเป็นอะไรที่ล่อตาล่อใจเป็นอะไรที่แบบมันต้องเสียก่อนก่อนโดนห้าปีอ่ะ <laughs> คืออันนี้มันถ้าคนห้ามอยู่ได้ก็ก็ก็ดีแล้วนะครับแบบว่าไม่เปิดได้ก็ก็โอเคแล้วแหละแต่ถ้าจะเปิดก็ไม่ว่ากันนะฮะโอเคนะผมก็จะไปเปิดอีกนะครับสอง สอง multi นะครับอืมสอง step ก็คือสามสิบเมตรกับสี่สิบห้าเมตรนะฮะโดยรวมก็เสียไปร้อยเมตรนะสำหรับกาชานี้ก็พอและเดี๋ยวเก็บเพชรเพิ่มอีกร้อยเมตรนะครับน่าจะพอทดแทนได้สำหรับแคมเปญเนี่ยนะร้อยเมตรพอดีแหละ <laughs> สรุปก็คือเพชรเท่าเดิมนั่นแหละนะก็ไม่รู้ว่า มันจะดีหรือเปล่าถ้าผมเปิดแล้วได้การันตีหน้าตู้เนี่ยผมจะได้ตัวอะไรที่ผมไม่รู้นะฮะแต่ผมหวัง หวังท่านบิวนะครับหวังท่านบิวหวังวิสนะครับหวังโกคูบูไคโอเคนนะครับ หวังโกคูนาเมกนะฮะส่วนที่เหลือครับผม มันก็ เสี่ยงเหมือนกันนะที่จะได้เป็นตัว อี ซี เอ ของพวกเนี้ยที่แบบว่าไม่ค่อยได้โอเคเท่าไหร่นะเพราะว่าโกคูบูไคโอเคนที่ผมทำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มาแล้วนะครับดาวรุ่งไปแล้วถ้าได้มาก็คงจะแบบเกลือน่าดูเลยแต่อันนี้อันนี้ของบิลเนี่ยยังไม่ได้ปลดทางเพิ่มนะถ้าได้มาก็จะโอเคกว่าได้โกคูอยู่แล้วอันนี้นะครับ แต่คือ คือถ้าผมได้สามตัวเนี้ยภายในสามตัวเนี้ยคือไงก็โชคดีแล้วแหละนะไอตัวสามตัวแรกเนี่ยคือถือว่าเป็นคนอะไรที่คุ้มแล้วแหละนะแต่ไม่รู้จะได้หรือเปล่าโอเคมา ไปเรามาลุยเลยดีกว่าเจ็ดตัวนะครับ ไปแล้วเพชรกูนะไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเปิดไปเลยช่างมัน มา โอเคนะครับบินมาไม่ ค่อยเข้ากันเท่าไหร่เลยอันนี้ เป็นพลังขึ้นเต่าธรรมดานะฮะ ซุปเปอร์ไซย่า บินมาไม่ได้เข้ากันเท่าไหร่ไม่ได้บอกอะไรมากนะ โอเคมา ไซย่าสองธรรมดา ตัวที่หนึ่งนะครับเจ็ดตัวนะมันตีนี้ ทั้ง จะมีแบบเซอร์ไพรส์ไหมแบบอยู่ๆบิวออกมาอะไรเงี้ยคงไม่มีใช่ไหมฮะ แม่งเอ้ย step หนึ่ง step สองแม่งเกลือแล้วนะ ถ้า step สามการันตีหน้าตู้ได้เกลืออย่างเงี้ยผมไม่เอาจริงๆนะผมไม่ไหวนะเว้ย โอ้โหตัวฮาอะไรวะเนี่ยสามสิบเมตรกูไปแล้ว สามสิบเมตรผมนี่ไปแล้วนะฮะ ไม่มีความคุ้มค่าเลยเลยในตัวนี้ เนี่ยมันเก่งเปล่าวะเนี่ย พอเล่นได้แต่แบบ ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ยสามสิบเมตรยังไงก็ไม่คุ้มว่ะอย่างเงี้ยมามันติดสุดท้ายนะครับ มันติดที่วัดแล้วว่าผมจะคุ้มหรือไม่คุ้มนะฮะอันนี้มันการันตีฟีเจอร์ มา ขอขอดีๆนะขอดีๆห้ามเกลือนะเว้ยไม่เอานะ ผมจะไม่ขัดดวงอะไรทั้งนั้นนะครับมาเอาดวงดวงล้วนๆเลยเนี่ยตอนเนี้ย ขอเถอะดีๆหน่อย ซาตานมา มาก็ งั้นๆนะครับเพราะมันการันตีหน้าตู้แล้วโอวาริดะนะฮะ ไม่มีเซนโอแสดงว่ายังไม่ได้บิวชัวร์ๆนะครับ โอกาสได้ตัวหน้าตู้แม่งแบบนะ มา ตัวแรกนะครับพี่หยำฉาเราเจอกันอีกแล้วนะฮะโอ้โหเกรด อาร์ ด้วยโคตรเฟี้ยว แล้วก็เจอเป็นโกฮังต่อนะครับทรงผมเลยกันกับหยำฉาเลยนะ <laughs> โอเค ต่อไป ยังนะยังยัง โอเคนะครับ ริซี ระหว่างทางนี่มีลุ้นฟีเจอร์เหมือนกันแต่ว่า จะได้ไหมอ่ะคือระหว่างทางผมไม่เคยได้ฟีเจอร์เลยอ่ะสามมันติดแล้วเนี่ยไม่ใช่สามมันติดเลยสามรอบแล้วเปิดมาสามรอบแล้ว ขอฟีเจอร์ระหว่างทางได้ไหมอ่ะ ตัวที่เท่าไหร่แล้ววะเนี่ย ไม่หกก็เจ็ดแล้วมั้งเนี่ย ทั้งนะครับ โอ้ยมันเริ่มไกลเข้ามาแล้ว ห้ามเกลือนะเว้ยถ้าเกลือนี่โอ้โหหนักแน่นอนบอกเลย โอ้ผมว่าแม่งต้องลุ้นการันตีอย่างเดียวจังหวะเนี้ยนะระหว่างทางคงไม่ได้อะจริง ต่อไปตัวท้ายแล้วมั้งโอเคตัวที่สิบนะครับ มา โอเคโกคูนาเมก ก็ ก็โอเคอยู่แหละใช้ได้อยู่ยังดีกว่าได้ตัวที่แบบว่าเป็นเบจิต้าหรืออะไรอย่างเงี้ยผมไม่เอาหรอกอย่างนั้นน่ะแต่ได้โกคูนาเมกก็ดีนะปลดทางเพิ่มไป นะครับทางซ้ายนะฮะ ก็โอเคขวาสิไม่ใช่ซ้ายขวาล่างเออ นะ โอ้โหแม่งเอ้ย คือต้องพึ่งการันตีอย่างเดียว <laughs> ระหว่างทางไม่เคยได้อะไรเลยเนี่ยโอ้โหแม่งเจ็บใจว่ะ ฮัลโหลโอ้โห ถามว่าคุ้มไหมร้อยเมตรเหรอ สำหรับผมผมว่ามันก็ไม่คุ้มนะ เออ มันไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่สำหรับช่วงเนี้ยเพราะว่ามันใกล้ห้าปีแล้วแต่ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ได้หน้าตู้มานะครับได้หน้าตู้จากการการันตีแหละ <laughs> แต่เสียดายระหว่างทางไม่ได้เลยถ้าได้มันจะดีกว่านี้มากเลยนะจะเป็นตัวอะไรก็ได้อะระหว่างทางอะคือได้ให้ชื่นใจหน่อยก็ได้นี้ไม่ได้เลยนะสามรอบโอ้โห แม่งเอ้ยเจ็บใจนะไม่เป็นไรงั้นก็ถือว่า ก็คุณอาเมกกันปลดทางหนึ่งทางแล้วกันนะครับก็ปลดในคลิปนี้แหละนะ โอเคโกคูนาเมกอันนี้ นะครับ ลูกแก้วแดงเหลืออยู่ป่าวะน่าจะเหลืออยู่นะน่าจะเหลือพอปลดทางได้อยู่ นะ ตัวนี้ก็ยังเก่งอยู่นะครับยังพอเล่นได้ใช้ได้อยู่เก่งอยู่ นะ แต่ถ้าได้โกคูบูคาเคนหรือว่าท่านบิวเนี่ยจะดีกว่านี้มากเลยจะแบบเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆแต่ไม่เป็นไรนะครับปลดทางไปเพิ่มนะ เพิ่มโอกาสตีเบิ้ลนะครับตัวนี้ โอเค หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เบิ้ลมาเลย จัดเบิ้ลให้เต็มที่นะครับอันนี้เบิ้ลน่าจะคุ้มกว่า โอเคไป เรียบร้อย นาเมกโกคูครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะฮะอ่า เสร็จสิ้นนะครับผม โอเค status ก็เยอะนะเออใช้ได้อยู่ หมื่นห้าพัน โอเคประมาณนี้แหละสำหรับคลิปนี้ <laughs> นะครับไม่ได้มีอะไรมากนะโหไม่ค่อย ผมดวงไม่ค่อยดีว่ะตอนเนี้ยนะเออสุ่มไม่ได้ตัวหน้าตู้เลยระหว่างทาง นะแต่ก็ โอเคถือว่าได้หน้าตู้มาปลอบใจแล้วกันเป็นนาเมกนะครับ โดยการเสียไปร้อยเมตรนี่ถือว่าคุ้มค่ากว่าการเปิดธรรมดาเยอะอะเออ คือเปิดธรรมดาผมไม่เปิดแล้วแหละแต่ว่าอันนี้ก็ เหมือนเปิดธรรมดา <laughs> เหมือนเปิดธรรมดาเลยอย่างเงี้ยนะ โอเคนะก็คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับก็ ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครจะเปิดนะครับสำหรับ step แรกนะก็ขอให้ได้ตัวหน้าตู้ดีๆนะเอออย่าได้เหมือนผมนะครับได้แบบหมายถึงได้แบบไว้นั่นนะระหว่างทางไม่ได้เลยเลยอ่ะไม่ไม่ดีเลยนะอย่างนั้นนะครับก็โอเคคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาก่อนแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้าก็สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบาย